ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า
ไอ้มอนมึงกระโดดลงมาดิ
และความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง
อะไรใจแป๊บมึงอ่ะมึงกระโดดมึงเดินลงมาดิไอ้โง่
โอ้
ภาคหน้า ปรมาภิไธยมหาวชิร
เยอะ
ลงข้างล่างเนี่ยไอ้เวน
เกล้าเจ้า
เร็ว
แบบนะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรง
ไปไปไปเลยไป
ๆกูจำไม่ได้บอกแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมา
วันนี้เวลา 10:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พยานจุ
เสด็จพระราชดำเนินไปสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ดตำบลในเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
ไอ้นายใช้ทีวีอยู่เหรอตอนนี้อะ
พระโกหอหลวงร้อยเอ็ดซึ่งตั้งอยู่กลางเมืองในสวน
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ
สมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด
เรานึกว่าทีวีหมดยุคไปแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
หน้าบุคคล นายบรรจงโฆสิตจิรนันท์นายกเทศมนตรีเมือง
ว่าเราไม่ค่อยเห็นว่า คนใช้ทีวีอ่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดและผู้ว่าราชการจังหวัดจัดสร้างขึ้นโดยงบประมาณกลางของรัฐบาล และเป็นหนึ่งในสามของการดำเนินงาน
พี่พี่
แม่
พี่
พัฒนาสวนสมเด็จพระ
อะไร
จักรยานที่ร้านขายรถมันรีไปแล้วไหมเหรอ
ศรีนครินทร์ และเป็นเอกลักษณ์ของเมือง
อีก แม่
โดยนำโบสถ์เครื่องดนตรีพื้นบ้านประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
มึงออกเข้าใหม่ได้ไหม นานอีกเจ็ดแม่เอ้ย
ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่คิดค้นและพัฒนาโดยนายทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ศิลปินแห่งชาติปี
ไปจะไป
2562 ศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสานและสร้างเป็นหอสูงชมเมืองรูปทรง
ยังเอ๊ะ ไม่ได้อีกเนี่ย
บนพื้นที่
เสียตอรอมันมาส่อง stream อ่ะ
หรือว่าเองจะเอารถพี่
เมตรเทียบเท่าอาคารสูง 3.5 เมตร
ปิด stream แม่งไง
สร้างเสร็จเมื่อเดือนธันวาคม
อ๋อนาย stream ในอะไรอ่ะ
ปิดรูปปิดรูป
2563
อ๋อ
ในการนี้
บอก ส่งชื่อช่องให้เราได้อะว่าเราจะไปกดติดตามให้เลยอ่ะ
<laughs>
มา
แสดง
มาละบอล
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไง
เฮ้ยบอลตำรวจที่วะ
ไอ้กดไปที่โปรไฟล์ผมดิ อ่ะ
ความเชื่อของชาวบ้านเรื่องพญาแถนพญานาค
กดไปที่โปรไฟล์ คนไหนคนไหนอะ
นี่ปานาตาโอเค
ซึ่ง ผ่านความเป็นอยู่ของ
ไอ
ฮัลโหลคนไหนนะครับผมที่
ชาวนา
stream
พิธีขอฝน
ฮัลโหลครับคนไหน
โบสถ์ที่ใช้
อ่ะ
ครับที่ stream อยู่อ่ะ
ไอก็เธอมันง่า
เออผมปิดผมลง stream ไปแล้วปิดไปแล้ว
ย ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อ
นำ
เนี่ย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 
ใครก็ได้เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆฉันรับไม่ได้
เนี่ยคนที่มีกล้องอ่ะคนที่มีกล้อง
เสียงของโหวดเกิดจากการเป่าลมผ่านรูด้านบน
ก็เธอมันง่า
คนที่
ย
ลูกโหวด
มีลูกกล้องโอ้โหดึงมอดมาทำไมสามตัว
ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได
ในปัจจุบันมีโหวดทรงส้องลักษณะคือโหวดทรงกลม
เธอเคยทำฉันร้องไห้ฉันบอกตรงๆ
และ ประทัดรัดมีวิธีทำที่ประณีต
ขยันนอฟังเพลง
หน้าติดลูกโหวดได้ถึง 11-13 ลูกตามระบบเสียง
ไหนไหนไหนผมจะลองไปดูว่าช่อง
แม่งดึงบอดเพลงมาสามตัวเลยอ่ะ
เป็นพื้นบ้านอีสาน
ไปละไปละกัน
ชื่อโหวดแถ
ไปไปทำงานทำทำงานทำทำงานทำ
เออแบ่งออกมาก็ได้
วางลูกโหวดติดแกนลักษณะเรียงเป็นแผงไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนัก
แม่งดึงบอดเพลงมาสามตัวเลยเกิน
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนิน
ฮัลโหลนายมาตรงนี้หน่อยอ่ะคนไหนที่บอกว่าจะพาผมไปจุดกัญชาเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวไป
โอ้นายนายอยู่ไหนเนี่ย
นี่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 เรากำลังไปที่ไอ้นั่นน่ะที่ขาย
โครงการ
ที่ขายร้านโลกอ่ะร้านโลก
ขายอะไรอ่ะ
562
เรามันต่อยกันเองที่สอนอเลย
ที่ประจำที่
นี่นายเราเจอแล้วฮัลโหลนายมาตรงนี้เลยเราตรงนี้อะ
ตรงไหนวะ ตัวตรงไหนแล้วกูไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ย
จุดเมื่อกี้อะนายจุดที่เราเอาจักรยานนายเมื่อกี้อะ
สร้างขึ้นเมื่อปี 2517 เพื่อความเป็นสิริ
โอ้โหเชี่ยโคตรไกล ตอนเราอยู่ไหนอะนะ
จุดที่เราเอาจักรยานนายที่
และเป็นที่เคารพสักการะ
ตลอ
นายจะขายจักรยานให้เราอ่ะ
ตลออยู่สอนอปะ
ที่จะขายรถ
ที่ฝาผนังและเพดาน
ตลออยู่สอนอมันต่อยกันเองก็
เป็นเทวดา
สามตัวเลยสามคนเลยอะ
สวดมนต์
ไม่เกาะหนึ่งอีกสองคนมันไม่มี
ภาพ บ้านเมืองตามความหมาย
มันมีคนมันมีคน
ร้อยเอ็ดและภาพ
สามสาม
นครจังหวัดร้อยเอ็ด
สามคนใช่ไหม เราเก็บกัญชาก็ได้
เออ เออมันมาผมว่าเออ
14เป็นชุมชน
อะไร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 
แบบ 30
มีของไหมอะในตัว
มีบริเวณที่เป็นพื้นกระจก
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ต้องกลัว
ที่นักท่องเที่ยวสามารถกระเช้าห้อยลวดสลิงซิ่งขึ้นลง
จับไปดิ นกอัวไม่มีของอ่ะ
ทางหนึ่ง
ตัวผมเอาไปเก็บไว้แล้ว
ส่วน สาม
จับ
ที่นิทรรศการเคลื่อนที่เรื่องว่องเซ็ก
อ๋อ
ผมเอาไปเก็บไว้ที่รถมันละ
ที่ 164
ผมดูให้อยู่ผมดูให้อยู่
นี่นาย
ระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง
เราอยู่ตรงเนี้ย
คนเลยคนเลยคนเลย
31
ตามมาตามมาตามมา
164
คนเลยคนเลยตำรวจจะตายแล้วคนหนึ่งตำรวจจะตายแล้วคนหนึ่ง
ดูภายใน 360 องศา
ตำรวจโอโม่
นายนายขับเร็วหน่อยนาย
ครึ่งหลอดแล้วตำรวจโอโม่ครึ่งหลอดแล้ว
โอ้โหจักรยานโคตรเร็วเลยจักรยาน
ผู้ 50
แล้วผบตรแม่งเออยังเลือดเต็มอยู่เลยเกาะก็เต็มด้วย
เด็กอายุ
อ่า
70 ปีขึ้นไป
เร็วหน่อยนาย
ผบตรโหดจัดเลย
นายนายกดลูกศรเลื่อนขึ้นมันจะหมอบเร็ว
ต่อมาเวลา 12:56 น.
ๆเออ กดย้ำๆอ่ะ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานโครงการทหารไทยดีมณฑลทหารบกที่ 27 ค่ายประเสริฐศรีตรังซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าร่วมโครงการเมื่อปี 2560
เฮ้ยนาย
พี่รีบ
นาย
ผลรีบผลรีบผลรีบผลเลย
อุ้ย
ที่และ
นายนายลงมาเร็วๆนึง
ถ้าตำรวจ
ที่จะช่วยสร้างความให้เมืองได้
ตรงตรงไปเลย เดี๋ยวตามมาตามมา
ร่มเย็นและปลอดภัย โดยได้ส่งกำลังพลเข้า
ไปเลยไปเลยตามมา
ศูนย์พัฒนาความรู้
ถึงยังถึงยังถึงยัง
ตำรวจอยู่ไหน
โบราณ
ตำรวจยังอยู่สนอยู่เลย
โครงการทหารไทยดีในพื้นที่
ตำรวจมันต่อยกันใกล้ตายอ่ะ
ทรงได้รับคำแนะนำในด้านต่างๆ
เออตำรวจใกล้ตายเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปพาตำรวจเล่นเขา
ทำไมเราได้รถยนต์อ่ะทำไมเราไม่ได้จักรยาน
ฮะ
ราช
รถยนต์อะไรอ่ะ
กองประจำการรถ
เราได้ รถในนั้นอ่ะรถกาชา
และ
จริงเหรอ
ใช่
ไปสู่ชุมชน
ก็น่าสุ่มได้
แล้วทำไมนายไม่ขับรถกาชามา
แลกกัน ฮัลโหลนายแลกกันก็ได้นะ
และ
ไม่แลก
โอ้จักรยานกาชาดีกว่าจักรยานกาชาดีกว่า
ครับได้
ประสบ
ทั้งแรงทั้งหนีตำรวจดีแล้วก็
ชัย สำราญ
ไอ้นี่ได้ พี่โอ้ใจเย็น
ทรงตรวจ ที่กรมประมง
บอกให้เขาเตรียมตัวเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ที่ 9 ปีที่
ผมยัง ไอ setting ไม่เสร็จเลย
มันอยู่ไหนนะ
มันก็น่าจะอยู่สอนอมั้ง
จากนั้นทอดพระเนตร
ไอ้เหี้ยมึงดีๆ
ผม
นิทรรศการของโรงพยาบาลค่าย
มันก็ ผมไม่รู้ ผมมาถึงบ้านแก๊งแล้วเนี่ย
แล้วเมื่อกี้มึงบอกจะต่อย มัน
ซื้อ
ก็เมื่อกี้มันอยู่สอนอตอนนี้ผมออกมาแล้ว
และโครงการราชาบำบัด
แล้วกูต้องเอาอะไรให้มึง
และกิจกรรม
กูต้องเอาจักรยานใช่ไหม
รักษาเป็นพิเศษ
ไม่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 ตอนนี้
ไม่เอาซะ
ผมได้ก็ผมไปเอาจักรยานมา
อ๋อกูเอา
เพื่อระบุถึงที่
มา โอ้
เรื่องเรื่องติดตามการทำงานหัวใจสัญญาณชีพอัตโนมัติหนึ่งเรื่องและเครื่องช่วย
ตายเหรอ โหลนายตายเหรอ
ไม่
แก่ผู้บำเพ็ญทูลกระหม่อมให้สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จากนั้นกองบินเสด็จพัฒนาสู้ในโควิด
เอ้ยโอ้โหโค้งมันมีเยอะอ่ะ
มันจะเด้งไหมวะ
ของผู้ป่วยโรคโควิด -19 รวมทั้งพระราชทาน
มันมีสองโค้งอะ เราอยู่ด้านล่างอะ
เราตก <laughs> มอเตอร์ไซค์เราตกเขา
ด้วยใช้ในการดำเนิน บริการ
โอ้โหสายมรณะนะ
มณฑล
กูติดดาวแล้วกูติดดาวแล้ว
เนี่ย
ที่27
เอ้ยไอมอนมึงดูตำรวจให้กูดีกว่า
มี ที่ศูนย์ ยาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปซ่อนแล้วเนี่ย
ที่ต้อนรับไปสู่เศรษฐกิจ
มึงจะซ่อนตำรวจอะไรมึงไม่ได้เก็บอะไรไม่ใช่หรอ
โดยมี
ไม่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 ผมไม่เนี่ย standby รอย
รออะไร
นายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาศึกษาเรียนรู้
อ่ะรอพี่มา
และดูแลรักษา
รอกูมาแล้วมึงจะทำอะไรได้กูถามหน่อย
พระ
อ่ะ
เพื่อ
เนี่ยเอามาเก็บไหมไม่น่าถาม
เกษตรตลอดถึงจนการปศุสัตว์
แล้วกว่ามันจะส่งให้ก็ต้องส่งทีละอันไหมนายตามเรามา
หนีหนีหนีรอดหนีรอด
ชีวิตและ
ไม่ไม่ฟังผมนะฟังผมนะหนีหนีให้รอดก่อนค่อยมา เออ
โดยโควต้า
ไม่แล้วกูจะอยู่รอดไหมล่ะกูถามหน่อย
ไม่ได้แบบ พอเก็บปุ๊บ
เรียนรู้การปลูก
พี่ว่ารอดไหมล่ะ
เนี่ยนาย
การเปลี่ยนแปลง
ไม่น่ารอดไอ้เหี้ย
การเพาะกล้าจนถึง
ถ้าพี่ว่ารอดมันก็รอดแล้วถ้าพี่จุกดีอะ
ในตัวเอง จึงทำเหตุผล
กูจูป่า บอกเลยตำรวจตกเขาตายแน่
แสดง
บอกแค่นั้นแหละ
ศิลปะหรือสำ
จุกจุก
เพื่อ ประเทศ
เฮ้ยหรือว่ากูจะกระโดดขึ้นหลังคาบ้านดีวะ
ที่แถวเมืองนะ
และจะใช้ทำการหลอดโคครอบครัว
มึงอย่าโดดขึ้นมาได้ตัด
โดยรอบในราคาถูกกว่าท้องตลาด
มึงโดดขึ้นมากูต่อยอะ
ประชาชนที่ประสบภัยจากโรคระบาดโควิด -19 เพื่อช่วยลดภาระ
เตรียมตัวจักรยานใส่หมดละ
โครงการอาหารไทยดียังได้ทำกิจกรรมเพื่อลดการระบาดรวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์ธรรมชาติชุมชนและ
เออนายเนี่ย น่าจุดขายกัญชาเอ้ยจุดเก็บ นายเก็บเลย
ไหนนาย
เกษตรกร
นี่มึงไม่เห็นเหรอ
การทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชและ
ไม่เห็นไม่เห็น
อันดีดีดิ
สำนักชุมชน
เนี่ยด้านในสีขาวเนี่ย
ไหนไหนตรงไหนอ่ะ
ทุกที่อ่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อย่าตามกูมาดิเอ้ยเก็บคนละที่ดิ
โดยใช้
เก็บกดอะไรอ่ะนาย
ธรรมชาติอย่าง ออกซิเจนโดย
ใช่มึงไม่เห็นในเต็นท์ไหมเนี่ย
เป็นความรู้เพื่อการพัฒนาคุณภาพ
ไม่เห็นจริงนาย
และเนี่ยด้านหน้าผมคืออะไร
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนิน
โดมสีขาวใช่ไหมด้านในมีกัญชาอยู่ไปเก็บเออ
ใช่กด
กดตัวเอ็น
อำเภอศรีสมเด็จ ทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการอาหารดีที่ได้รับคำแนะนำจากมูลนิธิไทยพัฒนา
ตำรวจออกเหรอ มันเป็นสีแดง
เอาเฮ้ย
ลองศึกษาการเพาะ
ตำรวจไปไหนอ่ะ
จิตรลดาและปลาวัตถุประชาชนนิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย
โอ้ตำรวจเป็นยศทำไมอ่ะ
ไปศึกษาดูงานในหลายพื้นที่ถึงข้อดีข้อเสียของ ประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ตลอตลอมันหลุดไงเมื่อกี้
เอ้ยบอกถามดีตำรวจออกไหมอ่ะ
2503
ทำต่อไม่ได้เลยเนี่ย
เจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรง
ทำต่อไม่ได้เลยตำรวจขาด
จริงๆ
ขอให้จัด
หนึ่งคนก็ได้แล้วอ่ะตำรวจ
ช่วยเพื่อนพื้นที่
เขาไม่ทำให้พี่บอกไปดิ
และพระราชดำริให้
ไม่มีตังค์แล้วดูกูตังค์กูติดลบ
ตังค์มันไม่ต้องใช้ตังค์ไหมอ่ะ
ตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วนาย
จำนวน 70 กระชัง
ไหนอ่ะ
ซีเมนต์ 10 บ่อ
เนี่ย
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดสุรินทร์และบุรีรัมย์
หนีที่อีเราเหี้ยอะไร
เราขนได้แล้วตอนเนี้ย
โรงเรียนเล็กเป็นส่วนที่ การพัฒนา
อ๋อโอเคโอเค
ซึ่งประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสามารถส่งมอบท่อประดินจิตรดา
ฮัลโหลนายเราดูยังไงว่าตำรวจมาต้องดูยังไง
ในพื้นที่
แท็บแท็บแท็บ
เหนือกว่า1 ล้าน
ลองกระแท็บดู
ส่วนการดำเนินโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง
นี่เปิดไอ้นี่รอเลยเปิดเสียง
ทหารพันธุ์ดีไปฝึกอบรมปลูกผักปลอดภัยในพื้นที่ชายแดน
เก็บของบนรถได้ไหมนาย
เปิดเสียงสุดเลยพี่เปิดเสียงไอ้นี่สุดเลย
และ ที่ต่าง
ทับเก็บของในรถ
รวมถึงกิจกรรมโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยที่โรงเรียน
เดี๋ยวโอ๊ตไปช่วยย่าเดี๋ยวโอ๊ตไปช่วย
เชียงใหม่จังหวัดอุบลราชธานี และแผนจัดใหญ่
ไอ ไอ้กัญชามันไม่เด้งให้ตำรวจรู้ แต่ถ้าจกอ่ะมันเด้งมันจะเด้ง
กัญชามันเต็มกี่อันอ่ะฮัลโหลนาย
โอ๊ตไง
สาม
โอเค
ถ้าเอาไปใส่ในรถด้วยก็สามสามถ้าเอาไปใส่ในรถรวม
โอเคนายไป process ตรงไหนต่ออะ
ไม่ต้องโปรขายได้เลย
ไม่ต้อง process ขายได้เลย
ขายที่ไหนอ่ะ
แต่ไม่ต้องขายแล้วไม่ต้องขายเอาไหมาให้ผมเดี๋ยวผม
ไหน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 
ฮะ เออ
ให้กดทับไหม
อืม
กดให้มันกดทับไหม
รู้ไม่รู้ เนี่ยตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
อะไรนะ
รอ